สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ แล้วก็กำลังจะไปส่งเพื่อนไป airport วันนี้เป็น taxi driver one day <laughs> but the one thing I need it, <laughs> I want it every day is about iced coffee. I like to drink cappuccino less sugar. ได้กาแฟแล้ว ก็ตอนนี้ก็มาแวะที่จุดพักรถนะคะ เข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวก็ไปต่อกัน ตรงนี้เป็นจุดพักรถนะคะที่สายมอเตอร์เวย์ แต่ไม่ใช่จุดพักรถตรงที่จุดใหญ่นะคะ อันนี้ถึงก่อนที่เลยทางเข้าชลบุรีมาหน่อยนึงอะค่ะ วันนี้มาในลุคชุดหนังนะคะ <laughs> บรรยากาศดีวันนี้ไม่ร้อน มีฝน ถึง airport แล้วนะคะทุกคน ฝนตกหนักมาก หนักมากๆ แล้วก็มืดมากๆแต่ตอนนี้เริ่มหยุดละ เมื่อกี้นี่ตอนที่ขับมานี่คือแบบโหตก ตกเรียกอะไรอะตกมืดฟ้ามัวดินเลย ก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะคะหิวกินที่ airport นี่แหละ ปกติเวลามาก็จะชอบกินเป็นเซตอะค่ะ เป็นปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะกินอะไรแต่ดูก่อน แต่เริ่มหิวแล้วแหละ แล้วก็อยากเข้าห้องน้ำด้วย
You upstairs?
Yeah.
ก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ airport นะคะ ตรงอีกชั้นล่างชั้นล่างที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นผู้โดยสารขาเข้านะคะ ก็จะอยู่ที่ชั้น 4 ส่วนผู้โดยสารขาออกก็จะอยู่ชั้น 5 นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะไปเข้าห้องน้ำก่อนปวด <laughs> ปวดฉี่นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของสนามบินสุวรรณภูมินะคะท้าวเวสสุวรรณ ก็ตอนนี้หิวมาก เดี๋ยวรอเพื่อนเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะลงไปข้างล่างหาอะไรกิน หิวมากๆ ต้องกินอะไรแล้ว จริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบรอให้จะแบบว่าให้หิวก่อนแล้วค่อยกิน ก็ถึงเวลากินก็จะกินเลยนะคะ แต่วันเนี้ยกินมาแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ข้าวแล้วมันไม่อยู่ท้องอ่ะ คนอื่นเป็นเหมือนกันไหม เวลากินอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ข้าวอ่ะ หรือว่ากินคาร์โบไฮเดรตไม่พออ่ะ แต่คาร์โบไฮเดรตเนี่ยต้องมาจากข้าว ถึงจะอยู่ท้อง ก็เมื่อวานนะไปทำฟัน เนี่ยค่ะทำฟัน แล้วก็แบบเจ็บ มันกินได้แต่ของนิ่มๆอะค่ะ ก็น่าจะเป็นพวกมันบดหรือว่าโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยที่กินง่ายๆเคี้ยวง่ายๆ แล้วคุณหมออะเขาติด ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรอะค่ะ ติดที่ติดเพิ่มขึ้นมาในซี่ฟันนะคะซ้ายขวา เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ฟันบนกับฟันล่างมันสบกันอะแล้วมันก็กลายเป็นว่ามันก็ยิ่งกินลำบากเข้าไปใหญ่ เราก็ต้องหากินอะไรที่แบบมันเล็กๆ เพื่อที่เวลาเราเคี้ยวเราไม่ต้องเคี้ยวมาก คือแบบเราไม่ต้องเคี้ยวมากให้มันผ่านการเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็กลืนเข้าไปง่ายๆ แล้วก็ระบายออกง่ายๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนั้น ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะเอาเหล็กออกได้ ก็ถ้าฟันใครอะไม่ได้มีปัญหามากก็แนะนำเลยนะคะ อย่าทำเลย มันใช้ชีวิตลำบาก กินลำบากมาก แล้วก็เจ็บ มันจะเจ็บแบบนี้อยู่ประมาณ1อาทิตย์อะค่ะ ก็ไปหาหมอเดือนละ1ครั้ง ก็จะเจ็บแบบนี้ หลังจากที่ไปหาหมอ หลังจากที่หมอดึงให้อะ ประมาณ5วันถึง7วันถึงจะปกติ แต่ว่ารอบเนี้ยกินอะไรก็ไม่ปกติแล้วแหละ เพราะว่าฟันมันไม่สบกัน มันเคี้ยวไม่ได้ ก็หาเงินทุกช่องทางนะคะ ตอนนี้ใครจ้างให้มาส่งที่ airport ก็ถ้าว่างก็จะมานะคะ ก็ถ้าใครอยากให้ไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ก็ จะเป็นบางครั้งนะคะที่จะมาส่วนใหญ่อะที่มาส่งเลยอะก็จะเป็นเพื่อนคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะมา ถ้าแบบว่าเป็นคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยรับ เพราะว่าจะ คือตอนเนี้ย จะทำให้ตัวเองอะ มีอะไรทำทุกๆวันในแต่ละวันให้มันแบบแลยุ่งๆเนาะก็เกี่ยวกับการ ทำวิดีโอ แล้วก็แบบโพสต์ลงใน YouTube แล้วก็ตอนนี้เริ่มที่จะหันมาทำให้ทำช่อง TikTok ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ย เราไม่เล่น TikTok เลยนะ เราจะเล่นแต่ IG กับ Facebook แค่2อย่าง Twitter เราก็ไม่เล่น แต่ว่ามีนะ เรามี Twitter แต่เราไม่ค่อยเล่น แล้วก็ตอนเนี้ย จะมาในเรื่องของ TikTok มากขึ้น แล้วก็ <laughs> เราก็ไม่รู้เนาะไม่รู้เหมือนกันแหละ เพราะว่าในวันข้างหน้าเราก็อยากทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ เน้นไปในทางออนไลน์ ถ้าว่าคนติดตามเยอะมากขึ้นใน TikTok อ่ะ เราก็จะสามารถ ทำเงินได้มากขึ้นในอนาคตเนาะ รวมไปถึงในช่อง YouTube ด้วย ก็ตอนนี้กำลังหาหนทาง ปั้นช่องอยู่ แล้วก็ สำหรับใครที่มาฟังเนาะก็ อยากให้ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์นะคะ ช่องมันจะได้แมสจะได้มีคนมาติดตามเยอะๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
Me.
นี่นะคะ เราก็ มานั่งที่ร้าน Kin Miracle แล้วก็สั่ง ชุดสเต็ก ไม่ใช่สเต็กดิปลาแซลมอนย่างซีอิ๊ว หิวมากๆ ปกติแล้วเวลามาที่ airport ก็จะมากินเมนูนี้แหละ ที่ร้านนี้แหละค่ะ <laughs> เสื้อหนังมันอุ่นดีนะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้ๆ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ 5 โมง 55 แต่ว่ามืดหมดแล้ว เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกหนัก ก็หวังว่าตอนขากลับไปพัทยาจะฝนไม่ตก ไม่แน่ใจว่ามันหยุดหรือยัง มันมองไม่ออกเลยอะค่ะ มันมองไม่ออกว่าฝนหยุดหรือยัง แต่ดูเหมือนจะยังตกอยู่นะ มันมีมัวๆ นิดๆ อะ แต่ไม่เป็นไร เราเก่งนะคะ เราเก่ง จะยังไงเราก็เอาตัวรอดได้นะคะ <laughs> ก็กินอิ่มแล้ว อร่อยมาก ปลาแซลมอนนะคะ ก็กินอะไรนิ่มๆ ข้าวก็เป็นข้าวญี่ปุ่นนิ่มดี แล้วก็ปลาแซลมอนอร่อยนิ่ม ช่วงนี้กินแต่ของนิ่มๆ ไปก่อนนะคะ กินอะไรไม่ได้เลย เจ็บมาก เจ็บทั้งล่างทั้งบน เจ็บทั้งปากเลย <laughs> My friend say they should to stop to door first <laughs> to stop the flight and go to Manchester Airport.
England.
How many hour from here?
Oh, 24.
Oh my God. One day, 24 hour.
Yeah.
<laughs> I will to take the pill. <laughs> Honestly. ก็สถานีต่อไปนะคะ ก็กลับพัทยา มืดแล้ว มืดมากๆ 6 โมงตรงพอดี ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ โดยปกติ แต่ว่าวันนี้ฝนตก รถอาจจะติดอะค่ะ ตรง เป็นบางช่วงอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะ 2 ชั่วโมงอะ น่าจะ 2 ชั่วโมง ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกๆ คนเลยนะคะ Thank you for everyone to watching my video. ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูวิดีโอนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีวันที่ดีนะคะ Hope you have a nice day. Thank you and see you next time. I will to show you around Pattaya or around Thailand, but normally is around Pattaya because I living in Pattaya. So bye bye. Have a nice day. Bye bye, bye bye.